สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรายการจัดสร้างเหรียญจำปีสุพรรณภูมินะครับ สร้างโดยหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ วัดจุฬามณีนะครับ เหรียญจำปีเป็นเหรียญ ด้านหน้าจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันพุทธซ้อนนะครับ กับ ยันโสรสมงคลนะครับ ก็จะเป็น ถือว่าเป็นยัน มงคลอันสูงสุดนะครับ ดูจากลักษณะเหรียญแล้วองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับ ส่วนเหรียญก็จะมีความคล้ายคลึงกับจำปี45นะครับผม ก็ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับผม ชื่อเหรียญเต็มๆว่าธาราวดีศรีสุพรรณภูมินะครับ ก็หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านเมตตาสร้างนะครับ ก็เริ่มเปิดจองตั้งแต่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผม ก็เป็นหนึ่งเดียวในสุพรรณภูมินะครับ เป็น เหรียญที่ 5 แห่งแผ่นดินสยามก็คือเป็นเหรียญจำปีที่ทางวัดจุฬามณีสร้างรุ่นที่ 5 นะครับ ก็เพื่อบูรณะอารามวัดพังม่วงสุพรรณบุรีนะครับผม ก็ กุฏิสงฆ์ปัจจุบันของวัดพังม่วงก็จะเป็น กุฏิไม้แบบนี้นะครับ ก็จะมีความทรุดโทรมนะครับ ก็หลวงพ่อท่านก็มีความเมตตา ก็สร้างเหรียญขึ้นมาเพื่อได้นำปัจจัย สำหรับผู้ที่ สมทบทุนก็ไป สร้างกุฏิหลังใหม่นะครับผมที่วัดพังม่วงนั่นเองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไม่ทราบว่าท่านใดเคยไปหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับผม สำหรับรายการเนื้อที่มีการจัดสร้างนะครับ มีพิมพ์ใหญ่เนี่ย จำนวน 13 รายการนะครับ พิมพ์เล็ก 11 รายการ แล้วก็มีขนาดบูชานะครับ อีก 4 รายการนะครับ สำหรับเนื้อแรกเป็นทองคำบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับ สร้าง 129 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ส่วนเนื้อที่ 2 ก็เป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับ สวยงามสร้าง 129 เหรียญเช่นกันนะครับ ส่วนเนื้อที่ 3 เป็นเงินบริสุทธิ์หน้ากากทองคำนะครับ ก็สร้าง 799 เหรียญ เนื้อนี้ก็ เป็นเนื้อที่มีความนิยมนะครับ เปิดจอง ก็เต็มเร็วมากนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ ใครๆก็อยากได้นะครับ ส่วนเนื้อนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับ ก็เป็นเนื้อที่คนหลายคนชอบอีกเหมือนกัน สร้าง 1,499 เหรียญนะครับ สวยงามสำหรับเนื้อที่ 5 เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ สร้าง 1,999 เหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เงาวิบวับวิบวับนะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อที่ 6 เป็นนวโลหะเต็มสูตรนะครับ ก็นวโลหะก็เป็น มีโลหะ 9 อย่างผสมกันครับ มีคุณวิเศษในตัวนะครับ ยิ่งนำมาปลุกเสกผ่านวิธีอันเป็นมงคลก็จะยิ่งทำให้มีความเป็น เข้มขลังมากขึ้นนะครับสำหรับเนื้อนี้สร้าง 999 เหรียญนะครับ ผมก็จองไว้1เหรียญเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นคนที่ชอบเนื้อนวะอยู่แล้วนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปเนื้อที่7นะครับ เป็นกระไหลทองลงยาสีประจำวันเกิดเลยนะครับ มีทั้งหมด8เหรียญนะครับ สีส้ม สีเหลือง สีแดงนะครับ สีชมพู สีเขียว สีม่วง สีดำ แล้วก็สีฟ้านะครับ ก็1ชุดมี8เหรียญนะครับ ชุดเนื้อนี้สร้างเพียง 1,199 เหรียญนะครับ ก็สร้างน้อยมากนะครับทำให้เป็นเหรียญที่ ผู้ที่จองก็ จองกันแทบไม่ทันเลยนะครับ เพราะหมดเร็วมากนะครับ มีแค่1,000 กว่าชุดเองนะครับ เนื้อนี้ก็ น่าจะได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ก็ใครๆก็อยากได้นะครับ ลงยาสีสวยมากเลยนะครับ กระไหลทอง ส่วนเนื้อที่8เป็นชนวนกระไหลทองนะครับ สร้าง 5,999 เหรียญนะครับ ก็เนื้อนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่มีความ เงางามนะครับ คล้ายกับทองคำเลยนะครับ กระไหลทองทั้งเหรียญเลยนะครับ ส่วนเนื้อที่9เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ สร้าง 9,999 เหรียญนะครับ ก็จะออกสีทองออกเหลืองๆหน่อยนะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ ไปบูชากันนะครับสำหรับเนื้อนี้เป็น เนื้อชนวนลมดำโบราณนะครับ เป็นเนื้อที่มีความคลาสสิกมากนะครับ สร้าง 19,999 เหรียญนะครับ สร้างน้อยนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากรุ่นนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนรายการที่ 11 เป็นชุดกรรมการ3เหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวท็อปเลย ลงยา3สี เนื้อนี้เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับ ให้บูชาราคาจองแค่ 1,500 ครับ แต่ว่าตอนนี้ น่าจะมีราคาบวกไปเยอะแล้วนะครับ น่าจะหลัก มากกว่าหลักสี่นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าหลายคนชอบกันมากเลย ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าพาออกแล้วจะราคาจะไปถึงไหนนะครับ จะสร้างเพียง 2,199 ชุดนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ส่วนเนื้อที่ 12 เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็คือ สร้าง 10,000 เหรียญนะครับ อันนี้ก็ มอบให้วัดพังม่วงนะครับ ก็ ทางวัดก็จะไปเปิดให้ร่วมบุญกันอีกต่อไปนะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ ส่วนเนื้อนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อทองคำบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับ สร้าง 129 เหรียญนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นรับขวัญศิษย์เลยนะครับ คล้ายกันมาก ส่วนเนื้อนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ สร้าง 129 เหรียญเหมือนกัน ทองคำบริสุทธิ์ เนื้อที่ 3 เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ หน้ากากทองคำนะครับ สร้างน้อยนะครับ 499 เหรียญนะครับ เนื้อนี้ก็จะหมดเร็วมากนะครับ แค่เปิดจองไม่เท่าไหร่ก็หมด ส่วนเนื้อถัดไปนะครับ เนื้อที่ 4 เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ลงยาแดงนะครับ ก็สร้าง 899 เหรียญนะครับ ก็ สวยงามนะครับ มีความคล้ายกับรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับ สวยงามสวยงาม ส่วนเนื้อที่ 5 เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เนื้อเงินก็วิบวับวิบวับนะครับ เงานะครับ เหรียญจริงสวยนะครับ สร้าง 999 เหรียญนะครับโทษทีนะครับ น้อยมาก เนื้อที่ 6 เป็นนวะเต็มสูตรนะครับ สร้าง 799 เหรียญนะครับ ใครไม่มีนวะใหญ่ก็นวะเล็กไปก็ได้นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุด ประจำวันเกิดนะครับ 8 เหรียญนะครับ สร้าง 599 เหรียญนะครับ สร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้พิมพ์เล็ก สร้างน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่1,000 กว่าเหรียญนะครับ ยกชุด 8 เหรียญ 2,000 บาทนะครับ ในราคาจองนะครับ แต่ว่าตอนพระออกน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาน่าจะบวกไปเยอะนะครับ เพราะว่าชุดนี้คุ้มมากเลยนะครับ เพราะมีเหรียญเยอะมาก 8 เหรียญ ส่วนเนื้อถัดไปเป็นมหาชนวนกระไหลทองนะครับ ก็สร้าง 3,999 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ กระไหลทองก็ สีทองสวยงามนะครับ เนื้อถัดไปเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ สร้าง 4,999 เหรียญเหมือนกันนะครับ ก็สร้างน้อยนะครับ เนื้อถัดไปเป็นชนวนลมดำโบราณนะครับ สร้าง 4,999 เหรียญนะครับ สร้างน้อยนะครับ รมดำโบราณนะข้อดีก็คือ ผิวนะครับ ก็จะสวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งเก็บไว้นานก็จะมีบางเหรียญนะครับ จะมีสีลุ้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะ เป็นเอกลักษณ์ของอีกรุ่นหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ก็ถวายวัดพังม่วงนะครับ ไม่มีในใบรายการจองนะครับ เนื้อนี้ สวยงาม ส่วนเป็นถัดไปเป็นขนาดองค์บูชานะครับ อันนี้เป็นขนาดสูง 18 นิ้วนะครับ สร้าง 99 เหรียญนะครับ ก็คือปิดทองคำแท้นะครับ ทั้งองค์นะครับ สวยงามนะครับ เพราะว่าปิดทองคำแท้ เนื้อที่ 2 จะเป็น ชนวนรมดำโบราณนะครับ อันนี้ก็เป็น 18 นิ้วเหมือนกัน สร้าง 199 เหรียญนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ดูตามองค์นะครับ ก็จะมีความสวยงาม อันนี้สูง 18 นิ้วนะครับ สวยงาม เนื้อถัดไปจะเป็นองค์ขนาด 4 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับ ก็จะมีความสวยงามเป็นสีทองนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ สร้าง 500 องค์นะครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อชนวนรมดำโบราณนะครับ ใครชอบรมดำก็จะประมาณนี้นะครับ สูง 4 นิ้วเหมือนกัน สร้าง 500 องค์เท่ากันนะครับ ในรายการจองนะครับ เนื้ออัลปาก้าก็จะไม่มีในรายการจองนะครับ ก็จะมอบให้วัดพังม่วงนะครับ ทั้งชุดพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ อย่างละ10,000 เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ตัวอย่างที่ทางวัดได้นำออกมาให้ได้ชมกัน ก่อนที่พระจะออกนะครับ ก็ให้ชมความสวยงามกัน เป็นน้ำจิ้มเล็กน้อยนะครับ แต่ก็สวยงามจริงนะครับ เพราะว่าอันนี้ ลงยาม่วงหน้ากากทองทิพย์นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆพลอยสีม่วง ส่วนชุดนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ กระไหลทองนะครับ ลงยาสามสีนะครับ แล้วก็หน้ากากเงินแท้นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ สมกับที่รอคอยนะครับ ผมว่าหลายๆท่านที่จองไปก็น่าจะ ชอบมากๆนะครับ สีสวยจริงๆ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างของเหรียญ เนื้อเงินลงยานะครับ ลงยาแดง ก็สวยงามนะครับ ส่วนรายการพระเถราจารย์ที่มาปลุกเสกก็จะเป็นพิธีเดียวกับจำปีปลดหนี้นะครับ ก็วันที่ 23 ที่จะถึงนี้นะครับ กรกฎาคมปี 63 นะครับ ก็มีพระเถราจารย์ถึง 33 ท่านมาร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ทุกทั่วสารทิศเมืองไทยนะครับ ในการมาปลุกเสกในพิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เพราะว่าหล่อพระพุทธชินราชองค์ใหญ่แล้วก็หล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณรวมแล้วทั้งหมด 6 องค์นะครับ ก็เป็นพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสุดยอด อีกพิธีหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ที่ มีความเข้มขลังนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม สำหรับ พระก็จะออกประมาณ 29 กรกฎาคมปี 63 นะครับ ทางวัดก็จะทยอยส่งให้กับผู้ที่ทำการจองไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็นำมา รวบรวมเพื่อให้หลายท่านที่กำลังศึกษาได้ชมกันนะครับ ว่ามีเหรียญเนื้ออะไรบ้างสำหรับจำปีสุพรรณภูมินี้นะครับ ก็ คิดว่าหลายท่านคงได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็โปรดติดตามช่องกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเหรียญจริงมาเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านเมตตาท่านสร้าง แล้วก็ ช่วยเหลือในวัดต่างๆนะครับ ที่ยังมีความ ต้องการนะครับ ปัจจัยในการที่จะทำนุบำรุงวัดนะครับ เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ ผมก็เป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงพ่ออิฏฐ์แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณต่อไปด้วยนะครับ ผมก็มีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วก็ นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ พี่ๆน้องๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นการสืบทอดสืบสานวัฒนธรรม แล้วก็สืบทอดเพื่อพุทธศาสนาต่อไป เพื่อให้ศาสนายังคงอยู่ต่อไปนะครับ ก็เป็นการทำความดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผม Jack Expert ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ